สรุปราคาผักวันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมืองเป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ สิบสอง บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ สิบแปด บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ สิบห้า บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ สิบห้า บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ เจ็ด บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ สามสิบ บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ เจ็ด บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ สิบหก บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดขาวลุยกิโลกรัมละ สิบเอ็ด บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ สิบ บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักขึ้นช่ายกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท รากผักชีกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ สองร้อย บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ สามร้อย บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ สามสิบหก บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ สองร้อย บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทบวบงูกิโลกรัมละยี่สิบหกบาทบวบหอมกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทบวบเหลี่ยมกิโลกรัมละสิบหกบาทกระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท ชะอมกำละสิบห้าบาทดอกแคกิโลกรัมละเก้าสิบบาทฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละสิบสามบาทฟักเขียวแก่กิโลกรัมละสิบสามบาทฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละหกสิบบาทฝักสตอกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทมะระขี้นกกิโลกรัมละยี่สิบบาท มะระจีนกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทมะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละสี่สิบบาทมะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละยี่สิบแปดบาทมะเขือม่วงกิโลกรัมละยี่สิบแปดบาท มะเขือยาวกิโลกรัมละสามสิบสองบาท มะเขือลายกิโลกรัมละสามสิบสองบาทมะเขือลิงกิโลกรัมละยี่สิบหกบาทมะเขือสดิ้งกิโลกรัมละสิบสี่บาทมะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละสามสิบหกบาทมะเขือปอกิโลกรัมละสามสิบสองบาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทมะเขือเทศสีดากิโลกรัมละหกสิบสี่บาทมะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทมะเขือเหลืองกิโลกรัมละสามสิบบาทมะเขือเทศตอแดงกิโลกรัมละห้าสิบสองบาท มะละกอดิบกิโลกรัมละสิบสองบาทมะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละสามสิบบาทมะแตงกวากลางกิโลกรัมละสิบแปดบาทแตงกวาอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบหกบาทแตงร้านกิโลกรัมละสิบเจ็ดบาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทฟักทองลายกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทฟักทองเกษตรกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทฟักทองสีเมืองกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบห้าบาทราคาจากตลาดไทย แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละยี่สิบแปดบาทแตงโมอ่อนกิโลกรัมละสิบสี่บาทข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละหกสิบบาทผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละสามร้อยบาทดอกสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาทผักหวานป่ากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทยอดผักปลังกิโลกรัมละสิบบาทสายบัวล่อกิโลกรัมละสิบหกบาทหน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละสิบบาทหอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละหกสิบบาทกระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทแครอทไทยกิโลกรัมละยี่สิบบาทหอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละสามสิบบาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละห้าสิบบาทเห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละสี่สิบบาทเห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละแปดสิบบาทเห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ ศูนย์จุดหก บาทมะนาวเบอร์กลางลูกละ หนึ่งจุดสาม บาทมะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สองจุดหนึ่ง บาทเห็ดกระด้างกิโลกรัมละสองร้อยบาทเห็ดขอนขาวกิโลกรัมละกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเห็ดหอมสดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละห้าสิบสองบาทเห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละสองร้อยเก้าสิบบาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละสี่สิบบาทมะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละสิบสองบาทมะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบหกบาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละสิบบาทหน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละสิบบาทหน่อไม้ดองกิโลกรัมละสามสิบบาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบสองถึงสิบห้าบาทข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละสิบสี่ถึงสิบเจ็ดบาทเผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละยี่สิบถึงยี่สิบสองบาทถั่วลิสงสดถังละสิบกิโลกรัมถังละสาม ร้อยสี่สิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละสิบ บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละยี่สิบห้า บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละสี่สิบ บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็กสี่ร้อยบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยหอมทองเบอร์กลางห้าร้อยบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่เจ็ดร้อยบาทต่อเข่งเข่งละเจ็ดหวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละสิบห้าบาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละสามสิบบาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละห้าสิบห้าบาท ต่อไปเราจะไปดูสถานการณ์ทางด้านราคาของมะเขือเปราะ โดยทั่วไปแล้วราคามะเขือเปราะมักจะแพงที่สุดในช่วงหน้าแล้งนะครับ เหตุผลหลักก็คือผลผลิต ก็จะลดน้อยลงในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็การขาดแคลนน้ำก็ทำให้ผลผลิต ของมะเขือเปราะลดลงอย่างมาก ความต้องการของตลาดก็ยังก็คงที่นะครับ หรือบางบางช่วงก็เพิ่มขึ้น แม้ผลผลิตจะลดลง แต่ความต้องการของตลาดก็มักจะคงที่หรืออาจจะเพิ่มขึ้นก็ เป็นไปได้ ส่งผลให้ราคาสูงขึ้นตามกลไกตลาด ข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่าในช่วงหน้าแล้งผลผลิตการเกษตรราคาดี ทำให้มีรายได้จากการจำหน่ายและของมะเขือเปราะไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นบาท ต่อเดือน ผลผลิตที่ได้ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด แม้ว่า มะเขือเปราะจะสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีแต่ปริมาณผลผลิตและความต้องการ และความสมบูรณ์ของต้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและก็น้ำ อย่างมากทำให้ช่วงหน้าแล้งนะเป็นช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาด น้อยและก็มีราคาสูงขึ้นนั่นเองครับส่วนส่วนช่วงหน้าฝนนะครับก็จะประสบกับ สภาวะที่เรียกว่าน้ำท่วมน้ำขังนะครับ ก็ทำให้ต้นมะเขือเปราะนั้นก็ เหี่ยวเฉาและก็ติดเชื้อราทางราก แล้วก็ทำให้เหี่ยว ยืนต้นตายได้นะครับ ก็ส่งผลทำให้ราคาในท้องตลาดก็ อาจจะ สูงขึ้นนะครับ เนื่องจากผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผลผลิตและก็คุณภาพของผลผลิตที่ออกสู่ตลาดก็มีผลทางด้านราคารวมทั้ง สถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจก็มีผลต่อราคามะเขือเปราะ ที่ออกสู่ตลาดได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคามะเขือเปราะย้อนหลังไปหนึ่งปี อ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับ เมื่อเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ปีที่แล้ว ราคามะเขือเปราะเฉลี่ย ทั้งเดือนอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท เดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม บาท เดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด เฉลี่ยอยู่ที่สอง เอ่อ ยี่สิบหก บาท เดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม บาท พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เฉลี่ยอยู่ที่ สาม สิบสี่ บาท กุมภาพันธ์สองห้าไอ้ไม่ ขอโทษขออภัยครับ มกราคมสองห้าหกแปด เฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ บาท มีนาคมสองห้าหกแปดเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง บาท เมษายนสองห้าหกแปดเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาท พฤษภาคมสองห้าหกแปดเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า บาท แล้วก็ถัดมาเดือนมิถุนายนสองห้าหกแปด เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบสอง บาทนะครับ ราคามะเขือเปราะ เดือน อีกหนึ่งถึงสองเดือนถึงสามเดือนข้างหน้าราคาก็น่าจะ ขยับขึ้นนะครับ ไปกว่านี้นะครับ ประมาณ น่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะครับเนื่องจาก เป็นช่วงที่ ฝนตกชุกนะครับ น้ำอาจจะท่วมขังในแปลง มะเขือเปราะทำให้ต้นได้รับความเสียหายก็ทำให้ผลผลิตออกน้อยนะครับ ก็ทำให้ราคาที่ของมะเขือเปราะออกสู่ตลาดก็จะทำให้ราคา ปรับสูงขึ้นได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ผลคุณภาพของผลผลิตแล้วก็สภาวะทางด้านเศรษฐกิจ ก็มีผลต่อต่อราคาได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ มาฟังกันได้เลยนะครับผมนะครับ หัวข้อก็มีว่านะครับประสบการณ์การเป็นพ่อค้าใหม่ขายผักนะครับที่ตลาด ค้าส่งตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพ่อค้าขายผักครั้งแรกก็เล่นตลาดบิ๊กเนมเลยครับ ล่อสี่มุมเมืองเลยครับวันที่สิบห้าเมษายนนะครับ กลางตลาดกลางสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ก็เอาผักชีนะครับไป สิบแปดกิโลกรัมนะครับเอาไปเอาไปน้อยมากนะครับสิบแปดกิโลกรัมนะครับ ที่เอาไปแค่นั้นก็เพราะนะครับอยากจะไปดูนะครับไปรู้ไปเห็นนะครับใน ไปศึกษานะครับเรื่องของการขายผักนะครับและการเป็นพ่อค้าขายผักเขาเป็นกันยังไงนะครับ ก็อีกอย่างตัวเองนะครับทำสวนคนเดียวก็สามารถ ถอนและก็ มัด กำผักชีได้วันละวันละแค่นั้นเองนะครับวันละแค่นั้นนะครับ ก็เข้าไปถึงหน้าตลาดนะครับก่อนนะครับผ่านด่านเก็บเงินเข้าตลาดนะครับไป ถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัดรถนะครับจัดระเบียบรถนะครับโบกรถให้จอดชิดซ้ายนะครับ ต่อคิวจากคันอื่นๆนะครับที่จอดอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาไปว่าผมมาขายครั้งแรกนะครับ มาลองขายผักดูครับ แนะนำผมหน่อยนะครับ เขาก็จึงบอกว่าที่นี่เปิดให้ขายเป็นรอบๆนะครับสำหรับร้านค้า ผัก โดยเปิดรอบต่อไป สิบเก้านาฬิกาให้จอดรถรอ ที่นี่ก่อนนะครับ ระหว่างจอดรอนะครับรถคันอื่นๆที่มาจอดรอก็เปิดผ้าคลุมผักตัวเองออก แล้วก็สังเกตเห็นว่า ตอนจอดรอเข้าตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้าตัดผักไปขายนะครับ หรือเอาผักไปขายต่อที่ตลาดอื่นๆเช่นตลาดไทยเป็นต้น ถามแล้วก็ได้ความว่าเวลา เวลาผักที่ตลาดไหนขาดเขาก็จะ เอาไปหาจากอีกตลาด ก็ถ่ายเทกันไปกันมานะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคนเมียนมานะครับมาตัดซื้อผัก กับ รถที่จอดรอเข้าตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็ขนลงรถเลยใส่รถเข็นที่มีพนักงานรับจ้างขนอยู่แล้ว ได้เลย ส่วนคันไหนตกลงราคาขายกันไม่ลงตัว ก็หรืออยากเอา เข้าไปขายเองข้างในลาน หรือไม่มีคนตัดซื้อก็จะรอเข้ารอบต่อไปคือรอบ สิบเก้านาฬิกา ถ้าเราเอาผักเข้าไปขายในลาน สำหรับรถปิกอัพเสียค่าเข้า สามร้อยห้าสิบบาท ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ รถหกล้อสิบล้อ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับ ระหว่างจอดรอก็จะมีคนเข้ามาถามไถ่หาซื้อตัดผัก กันอยู่ตลอด ถ้าขายข้างหน้าตลาดได้ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าตลาด แต่หากคนที่ซื้อเอาผักเข้าตลาด เขาจะต้องจ่ายเองเท่าที่สังเกตดู เป็นเช่นนั้นครับ ระหว่างรอก็เห็นว่าอาชีพพนักงานขนผักนั้นรายได้ดีมากสอบถามน้องเขย ที่ทำงาน ตลาดไทยมาก็ระบบคล้ายๆกันนี่แหละ คือคนขนผัก ซื้อเสื้อวินจากตลาดราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะราวๆหกถึงอ่า หกพันถึงแปดพันบาทนี่แหละครับ จำได้คร่าวๆแล้วเวลาทำงานในแต่ละวันก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับ รายได้ให้กับตลาด วันหนึ่ง ไม่ถึงร้อยไม่ถึงร้อยบาท แต่ที่รู้ๆเห็นๆคือพวกเขาขนผัก หากขนไกลหน่อยผักเต็มรถ ก็จะได้เที่ยวละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเลย ถามน้องเขยที่ทำงานในตลาดไทยดูเขาบอกว่า อาชีพคนขนผักจะมีรายได้วันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทโดยประมาณ โอ้โหนะครับ อาชีพขนผักในตลาดนี้ รายได้ไม่ไม่เบาเลยนะครับ ไม่เบาไม่ธรรมดาเลยนะครับนะครับ ใครสนใจก็ ลองลองนะครับ ลองลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ไปลองหาข้อมูลไปหาติดต่อไปดูลาดเลานะครับนะครับ อ่าเป็นคนขนผัก ในตลาดเนี่ยนะครับ รายได้ดีนะครับ รายได้ดีนะครับ จริงๆนะครับ อันนี้เขาเขาคงไม่ได้ไม่ได้โม้ผมก็เคยรู้จักนะครับ ผมลุงชัยนี่แหละนะครับ เคยรู้จักกับคนที่เคยไปเข็นผักขายที่ตลาดนะครับ เมื่อหลายปีก่อน นะครับ หลายสิบปีก่อน อ่าเขาก็ทำอยู่หลายปีนะครับนะครับ ก็ มีเงินเก็บนะครับ มาตั้งตัวอยู่บ้านได้สบายเลยนะครับ นะครับ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับ นะครับ เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองลองนะครับ ลองลองไปไป ไปสืบหาข้อมูลดูนะครับ เอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ รายได้ดีเหมือนกันแฮะ ผมปลูกผักขายก็ได้ไม่เท่าเขา เออ น่าจะใช่นะครับ ต้องวันละพันห้าไม่ลงไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับ ลงทุนนิดหน่อยแค่ซื้อเซอร์วินมาแล้วก็มาเข็นผักได้เลยนะครับ รายได้ตั้งวันละพันกว่าบาทขึ้นนะครับ โอ้ น่าสนใจน่าสนใจ เอามาวกเข้าเรื่องของการขายผักต่อเลยนะครับ มีพ่อค้าตัดผักมาขอเหมาผมหลายคน ถามแล้วก็อมยิ้มไปด้วยพลางก็ว่า ผมมาตลาดใหญ่ขนาดนี้ผมเอาผักมากันเป็น เป็นตันขึ้นไป ทำไมผมเอามาสิบแปดกิโลกรัม ก็บอกเหตุผลไปตามที่เกริ่นมาครับ คนมันเคยกลัวๆกล้าๆมานานและก็อยากจะลองมาขายดูแต่ไม่ทำสักทีวันนี้วันนี้ก็เลย ตัดสินใจเป็นพ่อค้าครั้งแรกในชีวิต แล้วก็มาตลาดบิ๊ก เอฟเลย ผมอยากจะเข้าไป ดูไปดูไปขายข้างในตลาดจึงไม่ขาย ให้พ่อค้าตัดซื้อด้านหน้ายอมเสียสามร้อยห้าสิบบาท เข้าไปขาย ค่าน้ำ ค่าน้ำมันไปกับ กาญจนบุรีตลาดสี่มุมเมืองก็แปดร้อยบาทแล้วล่ะครับ พอได้เวลา สิบเก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยรถเข้าตลาดและ ก็จ่ายค่าเข้าในตลาดที่ด่าน ผ่านเข้าด้วยเลย พอเข้าไปตามรถที่เขาอยู่ก่อนหน้าแล้วไปถึงลานก็จะมีเจ้าหน้าที่ โบกรถให้เราจอดเข้าช่องจอด ซึ่งเราจะเลือกที่จอดไม่ได้เขาจะจัดคิวเข้าตามลำดับเลย ผม ได้ช่องแคบหน่อยๆ กระจกรถแทบเบียดกันเพราะคันซ้ายและคันขวาจอด กินที่มาหน่อย พอจอดรถได้ก็สังเกตดูพ่อค้าคนอื่นๆเขาทำกันยังไง ก็รู้ว่าที่นี่เป็นลานขายผักกันบนรถเลย ผมก็เปิดท้ายรถเอาผ้าใบ ปูเอาผักชีมาวาง ยังไม่ถึงสองนาทีก็มีแม่ค้าเมียนมาตัดผัก รายย่อยมาถามซื้อ เอาไปนั่งขายปลีกที่ลานนั่งขาย ผม ก็เช็คราคาขายปลีก และราคาส่งที่หน้าตลาดกับคนเข็นผักมาแล้ว จึงแจ้งราคาไป แม่ค้าคนนี้เพิ่งมาหัดเป็นแม่ค้าใหม่เป็นครั้งแรก เอาละวะคนขายก็ใหม่คนซื้อก็ใหม่ เขาจึงบอกว่า เขาเพิ่งมาหัดขายวันแรก ขอไปดูราคาเจ้าอื่นๆก่อนผ่านไปอีกหนึ่งนาที มีแม่ค้าเมียนมาอีกคนมาถามราคา ผมก็ แจ้งราคาไป เขาขอลดลงกิโลกรัมละห้าบาท เท่าที่ดูก็ขอลดพอเป็นพิธี เพราะถ้าไม่ขอลด คงไม่ใช่ปกติของแม่ค้าแน่ๆซึ่งผมก็ มาเพื่อศึกษาตลาดเฉยๆก็เลย ขายให้ไป เขาเหมาทั้งหมดสิบแปด กิโลกรัม ได้เงินมา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาท เลยถามพ่อค้าคนอื่นๆดูว่าถ้าถ้าเราขายผักในรอบนี้ ไม่หมด จะทำยังไง เขาก็บอกว่า วนใหม่ คือออกไปแล้ววนเข้ามาจ่ายค่าเข้าตลาดใหม่ แต่จะเสียแค่ครึ่งราคาจากรอบแรกที่จ่ายไปครับ เขาก็พูดต่อท้ายว่า แต่เขาไม่เคยได้วนก็ขายหมดในรอบเดียวทุกครั้ง วันนั้นก่อนผมจะเข้าไปขายผมได้ลองโทรไปถามพ่อค้าคนกลางหลายคนว่า เขารับซื้อผักชีที่ราคาเท่าไหร่ ก็ทราบว่าเขาซื้อที่กิโลกรัมละสามสิบบาท บ้างสามสิบห้าบาทบ้างและเรา ต้องไปส่งเขาที่สี่มุมเมืองหรือตลาดไทยด้วย ผมก็เลยตัดสินใจไปขายเองให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ผลที่ได้ก็คือ ผมขายได้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ถ้าผมไปทันรอบ สิบเจ็ดนาฬิกา ผมจะขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่คือที่คนขนผักบอก ราคาจะขึ้นจะลงตามปริมาณผักในแต่ละรอบครับ สรุปคือผมเสียค่าน้ำมันรถไปแปดร้อย เสียค่าเข้าไปภายในตลาดสามร้อยห้าสิบบาท ก็รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผมขายผักได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ก็คงเหลือเงิน หนึ่งร้อยสิบ บาท ก็ซื้อน้ำซื้อขนมกินบ้างคงก็เกือบหมดพอดีนะครับ ก็จบเรื่องราวนะครับของ อ่าเกษตรกรท่านนี้นะครับที่นำผักชีเข้าไปขายที่ตลาดนะครับก็เป็น มือใหม่หรือว่า หรือว่าอยากไปพิสูจน์นะครับอยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเออเขาซื้อขายกันยังไงมีระบบมี การเจรจา ต่อรองกันยังไงนะครับก็ท่านนี้ก็คงอยากจะรู้นะครับว่าเออ มันมันพอจะเป็นลู่ทางที่จะ ของเกษตรกรนะครับที่จะนำผักไปขาย ส่ง ยังตลาด ใหญ่ๆนะครับตลาดกลางอย่างเงี้ยนะครับ นะครับก็อยากจะรู้นะครับ ว่ามันพอจะเป็นลู่ทางหรือว่าทำได้แค่ไหนแค่ไหนนะ สรุปก็คือนะครับสรุปก็คือ นะครับจากเนื้อหาจากเรื่องราวที่ท่านนี้เล่ามา ก็คือถ้าเข้าไปขายผักในในช่วงจังหวะในช่วงระยะเวลาที่ราคาผักมันขึ้น นะครับในรอบที่ราคาผักมันขึ้นนะครับ ท่านนี้จะขายผักได้ในราคาแพงนะครับในราคาแพง ก็คือถ้าเข้าไป ในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับตามที่เขาเล่ามานะครับ เขาก็จะขายผักได้กิโลกรัมละร้อยกว่าบาทขึ้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบนะครับเขาก็จะมีกำไรสูงมากนะครับ มีกำไรสูงมากนะครับแต่ทีนี้เขาเข้าไปไม่ทันนะครับในรอบเช้า รอบ สิบเจ็ดนาฬิกาเอ้ยไม่ใช่ รอบเย็นนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับทีนี้ พอไม่ทันก็เลยได้เข้ามารอบรอบเอ่อ สิบเก้านาฬิกานะครับทีนี้ สงสัยผักน่าจะเข้าไปเยอะนะครับในช่วงนั้นนะครับในรอบ สิบเก้านาฬิกาซึ่งน่าจะมี รถขนผักเข้ามาเยอะ มากนะครับในช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้ผักนั้นเขาเรียกว่า เข้ามาเยอะมันก็น่าจะเรียกว่าล้นตลาดได้ยังไงนะครับนะครับ อาจจะไม่ล้นอาจจะเขาเรียกว่ามาเยอะเกินไปนะครับเข้ามาพร้อมกันมากเกินไปนะครับ ราคามันก็จะร่วงลงนะครับราคามันก็จะร่วงลงนะครับจน เหลือกิโลกรัมละประมาณ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับราวๆประมาณนี้นะครับถ้าใคร ขายได้ถึงแปดสิบก็ก็ดีไปนะครับก็ดีหน่อยนะครับส่วนคนที่ขายได้กิโลกรัมละหก ละเจ็ดสิบหรือว่าหกสิบนี้ก็ ก็ก็แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับนะครับ สรุปแล้วถ้าถ้าจะเอาไปขายเองนะครับถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วจะนำไปขายเองที่ที่ตลาด ตลาดใหญ่ๆตลาดบิ๊กๆตลาดกลางนั่นแหละนะครับ นะครับ ก็ควรจะเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเยอะๆนะครับเอาไปเป็นเป็นได้หลายร้อยกิโลกรัมถึงถึงเป็นตันนั่นแหละนะครับถึงจะคุ้มค่านะครับถึงจะคุ้มค่า นะครับ ยิ่งถ้าเรา ปลูก อยู่อยู่ห่างจากตลาดนะครับห่างจากตลาดใหญ่ๆตลาดกลางนะครับหลายกิโลนะครับหลายสิบกิโลถึงเป็นร้อยกิโลเนี่ย เรายิ่งจะต้องปลูกเยอะๆนะครับปลูกให้มันได้เยอะๆนะครับเวลาขนไป แต่ละครั้งแต่ละทีมันจะได้ไปเยอะๆมันก็จะคุ้มนะครับ หรือไม่ก็ไปหารับซื้อของท่านอื่นเสริมไปด้วยนะครับซื้อผักชนิดอื่นนะครับจากเกษตรกรท่านอื่นนะครับ บรรทุกเสริมไปด้วยนะครับนะครับ ก็หลายๆอย่างอย่างเล็กอย่างน้อยมันก็ได้ได้เยอะได้มากขึ้นเองนะครับนะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ